เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนะครับก็ไปทดลองนั่งนะทดลอง
อืม
ทดสอบการเดินรถเสมือนจริงเลย เพราะว่าเปิดให้ประชาชนทดลองใช้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายไปมีนบุรีนะฮะก็เมื่อวานเนี่ยที่เป็นการทดสอบไม่มีการจอดเลยนะนายกขึ้นจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็วิ่งยาวไปเลยวิ่งยาวไปแล้วก็ใช้ความเร็วน้อยหน่อยนายกบอกว่าเดี๋ยวกลัวผู้สื่อข่าวจะสะดุด
ค่ะ เรื่องของค่าโดยสารเนี่ยเขาก็มีกำหนดออกมาแล้วนะคะเริ่มต้น 15 บาทสูงสุด 45 บาทแต่ตัวเลขนี้น่าสนใจท่านผู้ฟังก็มีเสียงสะท้อนออกมานะคะจากคุณสารีอ๋องสมหวังจากสภาผู้บริโภคเนี่ยบอกว่าแม่มันสูงไปนะสำหรับผู้บริโภคเพราะว่าก็ต้องเจอกับค่าครองชีพสูงขึ้นในปัจจุบันหลายอย่างแล้วถ้าเทียบกับการเปิดเดินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาเขาบอกคนที่ใช้เส้นทางนั้นก็ส่งเสียงสะท้อนว่าราคาค่าโดยสารก็เก็บเท่านี้แหละ
อืม
คนก็แบบ feedback มาว่ามันแพงอ่ะ
อืม